สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูขั้นตอนการ ส่งผล ชวนช่างวิ่งสี่กันครับ ให้ท่านกลับไปที่หน้าเว็บเดิมนะครับ ที่ท่านได้รับการสมัคร หรือใช้ลิงก์เดิมนะครับ ที่เคยส่งให้สมัครนะครับทำการล็อกอิน ที่ เว็บไทยฟิตที่ท่านได้สมัครไว้สำหรับท่านที่ล็อกอินบน iPhone มันอาจจะเด้งเข้าไปที่ Safari นะครับ ให้ท่าน Copy Link นะครับ Copy Link นะครับ แล้วก็มาเปิดที่ Google Chrome ก็ได้นะครับ ถ้าท่านใช้ Google ในการสมัคร แต่ถ้าเกิดท่านใช้ Facebook นะครับในการยืนยันตัวตนตอนสมัคร หรือใช้อีเมล หรือว่าสร้าง User Password ขึ้นมาใหม่ ท่านก็สามารถเข้าที่หน้าเมื่อกี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผม ยืนยันการสมัครด้วย Gmail นะครับ ผมก็จะเข้ามาที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็ เลือก Gmail ที่ผมใช้ในการสมัครเข้าไปนะครับ ตัวระบบของ ไทยฟิต ก็จะพาท่านเข้าสู่ระบบของการสมัคร ตามที่ท่านได้สมัครไว้ตอนแรกนะครับ ที่ใส่โค้ดนะครับ ขั้นตอนการส่งผลนะครับ ขั้นตอนการส่งผลท่านก็นะครับ เตรียมรูปภาพนะครับ แล้วก็ผลของการวิ่งของท่านให้เรียบร้อย จากนั้นท่านก็ เข้ามาที่หน้าส่งผลการวิ่งนะครับ แล้วก็กรอกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็น ตัวรูป นะครับ แล้วก็ ระยะทาง แล้วก็เวลานะครับ วันที่นะให้ตรง เพราะว่าทางไทยฟิตเนี่ยจะมี แอดมินอยู่ด้านหลังบ้านนะครับ แล้วก็คอยเช็คนะครับ ผลที่ท่านส่งเพื่อให้เป็นผลที่เป็นเอกฉันท์นะครับ แล้วก็ถูกต้องนะครับตามระบบ ก็ใส่รายละเอียดนะครับ วันเวลาที่เริ่มวิ่งนะครับ แล้วก็จำนวนกิโลเมตรที่ทำได้นะครับ แล้วก็เวลาที่ใช้ในการวิ่งทั้งหมดนะครับ ใส่ไปนะครับ พร้อมกับแนบรูปภาพครับ แนบรูปภาพเข้าไปนะครับ เท่านี้เองนะครับ ก็จะเป็นการส่งผลวิ่งแบบรายวัน แนะนำให้ส่งทุกวันนะครับ จะมีแอดมินคอยตรวจสอบนะครับ แล้วก็ดูแลในส่วนของผลวิ่งของทุกท่านนะครับ ทุกวันนะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับ เวลาท่านส่งผลปุ๊บเนี่ย ก็จะมีกราฟกราฟิกขึ้นแบบนี้นะครับ ว่าท่านวิ่งไปกี่กิโลแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ